ในการติดตั้งระบบรดน้ำบางท่านอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับหนูมากัดกินน้ำหรือน้ำในท่อร้อนเกินไป วันนี้เราจึงจะมาแนะนำวิธีการต่อวาล์วระบายน้ำด้วยข้อต่อระบายน้ำ เอ็น ที อาร์ วี และข้อต่อระบายน้ำ อาร์ วี สิบสอง ที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไปครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อต่อวาล์วระบายน้ำที่เราจะมาแนะนำในวันนี้มีด้วยกันสองรุ่น รุ่นแรกคือข้อต่อระบายน้ำรุ่น เอ็น ที อาร์ วี เป็นข้อต่อวาล์วระบายน้ำที่ใช้กับเทป ส่วนรุ่นที่สองคือรุ่น อาร์ วี สิบสอง จะเป็นข้อต่อวาล์วระบายน้ำที่สามารถใช้กับท่อได้ ข้อดีของวาล์วระบายน้ำเมื่อทำการปิดระบบน้ำที่ค้างอยู่ในเทปหรือในท่อจะระบายออกมา เพื่อป้องกันหนูมดหรือแมลงมากัดกินน้ำและเพื่อไม่ให้เกิดน้ำร้อนเนื่องจากมีน้ำค้างอยู่ในเทปหรือในท่อครับ มาดูวิธีการต่อข้อต่อวาล์วระบายน้ำนะครับ เริ่มจากข้อต่อรุ่น เอ็น ที อาร์ วี วิธีการคือให้นำข้อต่อ เอ็น ที อาร์ วี สวมเข้าที่ปลายเทป แล้วค่อยๆหมุนคลิปล็อกออกมาเพื่อทำการล็อกเทปให้แน่น เท่านี้เราก็ต่อวาล์วระบายน้ำที่ตัวเทปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนข้อต่อรุ่น อาร์ วี สิบสอง วิธีการคือให้นำคลิปล็อกสวมเข้ากับข้อต่อแปลงเกลียวนอก เอส เอ็ม จากนั้นสวมเข้าไปในท่อ ทำการหมุนคลิปล็อกให้แน่น แล้วจึงนำข้อต่อ อาร์ วี สิบสอง หมุนเข้ากับข้อต่อแปลงเกลียวนอกอีกทีนึงครับ เท่านี้เราก็ต่อวาล์วระบายน้ำที่ตัวท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้อต่อวาล์วระบายน้ำทั้งสองรุ่นนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาน้ำที่ค้างอยู่ในเทปหรือในท่อได้สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อสินค้า สามารถสแกน คิว อาร์ Code สอบถามมาได้ที่ ไลน์ at Super Product ในวิดีโอหน้าเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe และติดตามได้ที่ Facebook Super Product กันด้วยนะครับ